สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน นะครับผมเช้านี้นะครับ เก้าโมงสี่สิบเก้า ก็จะมาอัปเดตราคาของคริปโต นะครับผมหรือ Bitcoin อี ที เอช นะครับแล้วก็ Dogecoin นะครับ เช้านี้นะครับก็ ราคาของ Bitcoin นะครับก็ได้ ทำราคาต่ำสุดของหลายของเดือนสองเดือนก่อนนะครับผมก็ราคาลงมาเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูของ ล่าสุดนะครับลบอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็หลุดหลุดหนึ่งล้านห้าแสนแล้วนะครับผมนะครับส่วนของตลาดโลกนะครับก็จะ หลุด นะครับเดี๋ยวนะครับก็จะเป็นต่ำจุดต่ำสุดอยู่ที่ราคาตรงนี้นะครับผมนะครับ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์นะครับผม นะครับผมก็คือนี่เป็นของดอลลาร์นะครับถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นนะครับประมาณนี้นะครับส่วนราคา Dogecoin ครับก็ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เดี๋ยวนะครับมาดูตัวนี้อีกนิดนึงนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับผมก็ลบอยู่ผมก็ ฝากเงินไป สี่ร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับผมเพื่อที่จะแทงขึ้นนะครับแต่เนื่องจากปิดทางนะครับผมผมก็ ก็รอได้นะครับตอนนี้ลบอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์กว่าๆนะครับผมประมาณ สามพัน กว่าบาทนะเดี๋ยวทำคลิปให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับราคา Dogecoin นะครับลบอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบหกบาท อ่ายี่สิบห้านะครับผมเดี๋ยว มาดูกราฟ ของ Dogecoin นะครับผมคิดว่ายังไงนะครับตอนนี้ดู volume ก่อนนะครับ volume นะครับ volume ก็บางนะครับผมแต่ละจ้องก็ไม่เยอะมากหลักหมื่นหลักพันนะครับผม เมื่อกี้ผมสังเกตดูจะมีไม้ละ เจ็ดแสนด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะอัดคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแนวรับเป็นยังไงบ้างนะครับของราคา Dogecoin นะครับ แนวรับหมายความว่าถ้าเกิดลงมาถึงตรงนี้นะครับราคามันจะดีดขึ้นกลับแต่ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไปราคาก็จะพรวดลงไปเลยนะครับผมแต่ดูตรงนี้นะครับดูเทรนนะครับผมดูจากซ้ายไปขวานะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับแต่เราตีเส้นนะครับตีเส้นเฉียงขึ้นไปนะครับผม อ่าเส้นไหนตีตรงนี้นะครับ ตีเส้นนี้ไปขึ้นไปนะครับผมนะครับเดี๋ยวนะครับ กดยังไงเนาะเดี๋ยวผมมันมาบังมันมาปิดขั้นตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไหนกดยังไง พอทำอ่านหน้าจอผ่านมือถือนะครับเนี่ยดูเส้นนี้นะครับ อ่าดูเส้นนี้ไว้นะครับผมนี่คือ trend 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 line นะครับผมเทรนขาขึ้นขาลงเทรนออกข้างแล้วก็ อยู่บนเส้นได้หรือเปล่านะครับผม ทำเป็นเส้นสีเหลืองนะครับอ่าเนี่ยแนวนี้นะครับผมนะครับก็ตอนนี้ราคาได้ย่อลงมา สิบหกบาทสองห้า นะครับผม เดี๋ยวไปดู time frame ใหญ่นะครับ time frame ใหญ่ก็คือ time frame day นะครับส่วนของ Bitkub ไม่มี time frame week time frame month นะครับผมโทษนะครับ มาดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงนะครับผมนี่คือแนวรับนะครับอยู่ประมาณโซนนี้นะครับผมสิบสี่บาทนะครับห้ามหลุดนะครับผมนะครับตรงนี้นะครับสิบสี่บาทพยายามยืนอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยสีส้มตรงนี้กลางๆนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับมาดูของสี่ หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนี้ที่ผมตีเส้นไว้นะครับอาจจะย่อลงมานะครับผมแต่อย่าหลุดอาจจะกลิ้งขึ้นไปนะครับ sideway ขึ้นไปแบบนี้นะครับขึ้นไปหรือถ้าเกิดหลุดตรงนี้ก็จะราคาย่อลงมาแบบนี้ได้นะครับผมก็ต้องประเมินวันต่อวันนะครับแล้วก็ดูทิศทางด้วยนะครับผมว่ามันจะไปในทิศทางใดนะครับผมตอนนี้นะครับมาดู time frame ของ ห้านาทีนะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่ผมใช้ในประกอบการลงทุนนะครับผมไม่ได้ค่อยซื้อๆขายๆจำพวกของอ่า ของ dogecoin หรือหรือคริปโตอื่นๆนะครับเพราะว่าผมจะเน้นถือนะครับผมแล้วก็ถ้ามีเงินเพิ่มผมก็ ซื้อเข้าไปหรือว่าขายออกมาบ้างปรับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผมก็เป็นธรรมดานะครับของการปรับพอร์ตนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ผมเองก็มีแต่กำไรนะครับเพราะว่าเอาเงินทุนและเงินก้อนออกมาแล้วนะครับผมส่วนที่เหลือก็เป็นกำไรนะครับผมอาจจะมีซื้อเข้าไปบ้างก็เป็นก็เป็นทุนเป็นกำไรนั่นแหละครับไม่ใช่ทุนนะครับผม ดูนะครับสามารถยืนขึ้นกลับไปสิบเจ็ดบาทได้หรือเปล่านะครับผม สิบเจ็ดบาทสี่สิบ นะครับ ก็วัดกันยาวๆนะครับผมระยะทางยังอีกไกลนะครับแต่ตอนนี้อาจจะมีข่าวร้ายๆนะครับผมก็ไม่ได้สนใจสำหรับผมสำหรับผมก็คือข่าวยิ่งใหญ่คือรอระบบมานะครับผมแล้วราคาถึงจะวิ่งหรือวันนั้นราคาอาจจะวิ่งก่อนแล้วก็ได้นะครับอย่ารอให้ถึงวันนั้นนะครับนี่คือผมใช้หลักกับการลงทุนนะครับหากคนที่ซื้อซื้อขายติดดอยก็จะเครียดแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันขาดทุนยิ่งข่าวร้ายคุณก็จะเครียดเพราะคุณซื้อเพื่อที่จะเก็งกำไรระยะสั้นโดยที่คุณไม่มองไปข้างหน้าหนึ่งปีสองปีสามปีแต่ระหว่างทางมันต้องต่อสู้กับคำว่าเหรียญมันไม่มีอนาคตเหรียญมันเน่าเหรียญมันแย่เหรียญไม่มีโปรเจกต์สิ่งต่างๆเหล่านี้มันบั่นทอนจิตใจคุณนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณลงทุนลงไปแต่สำหรับผมสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมมองมองมันมาตั้งแต่สิบสอง สิบสาม สิบสี่สตางค์ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวของผมและตัวของอีลอน มัสก์และก็เหรียญที่มันไม่มีระบบอะไรมารองรับเหรียญที่มันปั่นเหรียญอะไรแล้วแต่ผมไม่ได้สนใจนะครับเพราะผมลงทุนในในความความเป็นไปได้หรือว่าสักวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นนะครับผมแล้วผมคิดว่าวันนี้มันมาถึงผมแล้วนะครับแล้วผมรอต่อไปอีกนะครับผมแต่สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับไม่ว่าจะติดดอยยี่สิบบาทเพราะว่าข่าวบอกว่าจะไปหนึ่งดอลลาร์มันเป็นธรรมดาคนทั่วโลกรู้หมดแล้วนะครับมันไม่ได้ไปง่ายๆแบบนั้นแต่ทำไมตอนที่ผมซื้อสิบตังค์สิบสองตังค์ยี่สิบตังค์ผมยังมีความฝันว่ามันไปได้ภายในสิบปีห้าปีหนึ่งดอลลาร์หรือว่าสามสิบเอ็ดบาทผมยังรอได้แต่มันขึ้นมาแค่ สามถึงสี่ เดือนนะครับผมก็ก็เราต้องมีความฝันต้องไปมองหาโอกาสในยามที่คนไม่เห็นเห็นโอกาสนะครับเราจะได้เห็นคุณค่านะครับแล้วก็ได้ราคาที่ดีอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกคนต่างมาให้คุณค่ามันต่างมาแย่งให้ราคามันต่างมาว่าอย่างโน้นอย่างนี้ใครๆก็พูดถึงทีนี้เราลงทุนแล้วเราก็ต้องอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรใครๆก็พูดไปแล้วว่ามันดีอย่างโน้นอย่างนี้นะครับผม ระหว่างทางมันอาจจะมีดราม่าอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ นั่นคือคนที่ไม่มีหรือว่าคนที่ติดดอย แต่นักลงทุนที่เขาถือมานานเนี่ยเขาไม่ต้องเอะอะอะไรนะครับ เพราะว่าผ่านจุดนี้มาหมดแล้ว เหมือนอีกคนอีกคนนึงมาสอนเราว่าอย่างโน้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายอ่ะเราเราเป็นอย่างเราเรารู้มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เราก็ได้เงียบๆเฉยๆไว้นะครับ เพราะว่าให้เขาเรียนรู้ไปจากประสบการณ์ของตัวเองจะดีกว่านะครับ เหมือนผมเนี่ยผมถือมานานก็คนไหนถ้าถือได้ทุนต่ำกว่า สิบสอง ตังค์เนี่ยผมถือว่าเก่งกว่าผมแน่นอนนะครับผมเก่งกว่าผมแน่นอน แต่ผมเนี่ย มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คือ Dogecoin ตัวอื่นผมไม่ได้สนใจนะครับ ต่อให้มันดี สักกี่ร้อยเท่าผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าผมใช้เงินผมมาลงทุนกับตัวนี้ตัวเดียว และเงินน้อยมากสำหรับผมนะครับ ผมสามารถพลิกชีวิตผมได้นะครับผมแต่ผมอยากให้น้องๆนะครับ อยากให้ลงทุนแบบการอดออมดีกว่าประหยัดนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เน้นสร้างพอร์ตให้โต ถ้าซื้อขายมันจะเครียดนะครับ เสียเวลานะครับ เสียสุขภาพจิต เสียครอบครัว เสียคนรัก เสียหลายๆอย่างนะครับ ถ้าเกิดเรามาแต่ มุ่งมั่นอยู่กับการเทรดรายวันนะครับ จะไม่มีเวลานะครับ คนเทรดมืออาชีพจริงๆ เขาจะเทรดช่วงจังหวะกราฟสวย หรือว่าช่วงจังหวะผันผวน ไม่ใช่คนเฝ้าหน้าจออยู่ตลอดเวลา จะเป็นคนประสบความสำเร็จ แบบนี้คุณจะเรียกว่า active income คุณไม่ได้มี passive income ก็คือต้องทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับผม คือต้องเทรดตลอดเวลา จริงอยู่ ได้เงินก็จริง เก้า ครั้ง แต่ครั้งที่สิบ คุณอาจจะใส่ ไม้ทั้งหมดเลย คุณอาจจะขาดทุน และคุณไม่สามารถที่ขายมันได้ เพราะคุณติดดอยนานมาก แล้วก็ลงเยอะมาก เมื่อคุณขายขาดทุน คุณจะรู้สึกแย่ อุตส่าห์ทำกำไรได้มานะครับผม ประมาณหลักคิดประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูของของผมก่อนนะครับ โอ้ ลบร้อยยี่สิบสามดอลลาร์นะครับ ลบร้อยยี่สิบสามดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ทำคลิปไว้ให้นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูแนวรับแนวต้านนะครับ ตอนนี้นะครับ บิตคอยน์ก็ก็ย่อลงมานะครับ ผมก็เยอะนะครับ แต่พอร์ตผมลบอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบเติมเงินนะครับผม เพราะเดี๋ยวพอร์ตที่ผมมี สี่ร้อย กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวมันจะหายนะครับผม ก็ตามคลิปสั้นๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ขอให้ยืนได้ สิบห้า ปลายๆก็ดีใจแล้วนะครับผม สิบห้า ปลายๆนะ สิบห้า ปลายๆนะครับผม นะครับ ดูตรงนี้นะครับ แนวรับนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ไต่ขึ้นไปวันตรงนี้นะครับ อยู่เส้นนี้ก็ยังดีนะครับผม มาดูกราฟ สี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงนะครับผม อย่าให้หลุดนะครับ ถ้าเกิดหลุดตรงนี้นะครับ เกิดเรื่องนะครับ อย่าให้หลุดแนวนี้นะครับผม โลก่อนหน้านะครับผม นะครับ ก็มองกันยาวๆนะครับผม ตอนนี้นะครับ ข่าวร้ายๆก็ย่อมจะเข้ามานะครับ เพราะว่าราคาขึ้นมาสูงเยอะมากแล้วนะครับ เรียกว่า overbought หมายถึงซื้อมากเกินไปนะครับ อาจจะต่อไปจะมีการขายเยอะมากเกินไป จะเรียกว่า oversold จะมีคนเข้ามาซื้อต่อนะครับผม โอเคนะครับผมก็ยังไงก็สู้ๆนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ควรศึกษาดีๆ แล้วก็ตัดสินใจดีๆนะครับ เอาเงินที่พอเสี่ยงได้ที่เอามาลงทุนนะครับผม แต่ถ้าเกิดมั่นใจก็ต้อง all in นะครับผม นะครับผมก็สู้ๆนะครับผม หวังว่าราคาคง rebound ขึ้นกลับได้นะครับผม นะครับ อ่ะ คุณคิดลงทุนตั้งแต่ครั้งแรก ต่อให้ลงแค่ไหน เงิน เงินเย็นนะครับ คุณก็จะสามารถที่จะประหยัดอดออม แล้วก็สะสมในพอร์ต เมื่อยามที่หุ้นลงซื้อด้วยเงินเท่าเดิม หน่วยจะเพิ่มขึ้น เมื่อยามหุ้นขึ้น หรือคริปโตขึ้นใช้เงินเท่าเดิมแต่ได้หน่วยน้อยลงนะครับ แบบนี้จะถัวเฉลี่ยนะครับ เราจะไม่ได้แพงกว่าตลาดและต่ำกว่าตลาดนะครับ ผมก็สามารถอยู่ได้นานๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจาก YouTube และก็เพจลงทุนเพื่อชีวิตด้วยนะครับ สวัสดีครับ